แซลมอนกุ้งสด ก็เลยสิ ตามคำเรียกร้องค่ะ เลยสิมากินให้เบิ่งเนาะ กินให้เบิ่งค่ะ กุ้งสดนะคะ แซลมอนแต่ว่าบ่เฮ็ดชิ้นใหญ่ค่ะ บ่เฮ็ดชิ้นใหญ่ก็บ่อยากกินดิบปานใด ต้องเฮ็ดชิ้นน้อยๆค่ะ แซลมอนก็ชิ้นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ใส่ขนมจีนนำแหม เบิ่งเด้อพี่น้อง หวานสิแซ่บส่ำใด กินน้ำรองคอกัน อันนี้น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ เที่ยงกันหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ปลานิลแห้ง ปลาแดดเดียวปิ้งนะคะ ปลาอันนี้ เพิ่นเอามาให้ค่ะ แต่มาจากบ้านโนนคูณ มากินกันเลยค่ะ ฝนก็บ่ตกจ้าเทื่อ ฮ้อนก็ฮ้อนเนาะพี่น้อง ได้กินข้าวบ่เนาะพี่น้อง แซลมอนนี่มันเป็นปลาที่มีไขมันตัวดีนะคะ ไขมันดี อยู่ในแซลมอน กุ้งค่ะ กุ้งสด กุ้งสด แซ่บมัน โดนๆกินเทื่อนึงบ่เป็นหยัง อันแซลมอน ผู้กินก็ย้านแต่อ้วน <laughs> โดนๆต้องกินเทื่อนึง กินดูบ่ได้ มีไขมันสูง แต่ว่าเป็นไขมันตัวดีเนาะค่ะ มันก็บ่เป็นหยังดอก มีคนบอกว่า <coughs> เฮ็ดแต่กับข้าวแท้ ก็บ่กิน อิ่มแล้วค่ะ เอาละค่ะ ผู้ใดชอบคลิปของลาวัลย์ กินดีมีสุขโดยลาวัลย์นะคะ ก็อย่าลืมใส่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อสิได้เบิ่งคลิปต่อไปนะคะเนาะ บ่ว่าการกิน บ่ว่าการเฮ็ดอาหารเนาะค่ะ ก็อย่าลืมนะคะเด้อ ถ้าผู้ใดชอบคลิป ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเลยเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้